สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะ และก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่จะมาอัปเดตนะคะนั่นก็คือนี่เลย นี่นะคะเป็นผ้าผูกผมที่แบบสีสันสดใสนี้นะคะ นี่เลยนี่สวยมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้นัตตี้ได้เลือกผ้าผูกผมที่เป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งแบบนี้มา create ทรงผมให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อันดับแรกนะคะนัตตี้ใช้2ผืนเลยนี้นะคะ ผูกใส่กันให้เป็นโบนะ ก็จะเป็นโบลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เรา ขึ้นมาคาดผมแบบนี้นะคะ และเราจะทำการถักเปียนั่นเองนะคะนี้ทุกคนก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะ จะมัดเป็นโบหรือว่ามัดเป็นปมธรรมดาอันนี้ก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ แท้ๆเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับทรงผมที่นัตตี้เนี่ยนำมาฝากทุกคนในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็อยากที่จะได้ผ้าผูกผมเก๋ๆแบบนี้บ้างนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะคะ กับนี่เลยค่ะ เป็น Tresemme นะคะ Platinum Straight นะคะ เป็นสูตรใหม่ด้วยนะคะ เพียงแค่ซื้อเป็นแชมพูนะคะ แล้วก็ครีมนวดคู่กันนะคะ ได้ทั้งผ้าผูกผมไปผูกเก๋ๆแล้วก็ผมสรวยสวยเก๋ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่สีชมพูสีเดียวนะคะเขายังมีอีกหลายสีให้คุณได้เลือกชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปด้วยนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย